นิกแล้วเนี่ย แล้วทางของโอ้โหไวไลเกมมิ่งตรงนี้เข้ามาเจอเรื่องของอเมซอนเปิดน้องเรื่องของไนท์วันละล่างเก็บคิวจะเก็บทีนี้ของวีเซนต้องรีบดึงยาตัวเองมาด่วนแล้วของคอสมอสฮะต้องค้ำ position การเล่นให้เพื่อนด่วนเลยอุ้ยเข้ามาตรงนี้เขาอ่อนไปหรือวีเซนเพิ่งดึงยาขึ้นมาเสร็จตรงนี้เราจูกันไปแล้วโดนทางของคอสมอสโดนล่างเก็บคิวจะเก็บไปที่ระบบของวีเซนยิงเปิดนอกใส่หน้าของอเมซอนอีกหนึ่งแล้วล่างเก็บคิวจะเก็บไปในส่วนของ วินเซนนั่นเอง วีเซนเก็บคิววินเซนนะฮะงงไหมไม่งงไม่งงไม่งง ตรงนี้น้องวีเซนยิงกดใส่ดาวของแจ็คไปอีกครั้งหนึ่งฮะแต่เหมือนจะยิงค่อนข้างยากแล้วน้องแจ็คอะไรจอดวิก ดบช็อตใส่ไปตรงที่น้องวีเซนกระโดดป่าสวนกลับมาอีกรอบหนึ่งวีเซนเจ็บหนักกันพอสมควรตรงนี้จุกมารอบบ้านแล้ววิ่งมาปาดนะทีนี้ดบช็อตใส่สวนกลับไปเหลือเลือดแค่ติ่งเดียวเท่านั้นเองเลยเรียบร้อยฮะเอ้า เอ้า เอ้า ทำไมกลายเป็น1เก็บ4อะ เป็นแฮนด์ของวีเซนตรงนี้เจอหน้าของโอ้โหวาลาเกมมิ่งนะคะก็เปิดเก็บคิวหน้าของ Amazon eSport 2 eSport 2ทุยเก็บคิวหน้าของ Amazon eSport Room นะออกจากเกมหมดตีที่เรียบร้อย ทางด้านของฟีนิกซ์ตรงนี้เข้ามากะชนหลังทางด้านของ Infinity D8 นั่นเอง มันอาถรรพ์หรือเปล่านะ stream เนี่ยเชียร์ทีมไหนทีมนั้นออกInfinity D8 แตกไปอีกหนึ่งเลยอีก2ค่ะตรงนี้ ยังไงเอ่ยแล้วน้องเควากับทางด้านของซิกแซกนั่นเองตรงนี้แล้ววีน้องวิ่งมาปาดแล้วเรียบร้อยฮะเป็นทางด้านของฟินิกเก็บคิวของ Infinity D8 ออกจากเกมหมดตี้กันไป ฟินิกจากทางของวีนอมยิงเปิดน้องไซเนอร์ของวีแบนดี้ไปแล้วล่างเก็บคิวในส่วนของเมอร์คิวรีออกจากเกมไปฮะตรงนี้ และของเมอร์คิวรียิงเปิดน้องไซเนอร์ของคอสมอสไปจากทางของโอ้โหวาลาเกมมิ่งวีนอมปาดใส่ทางของพิกเซลไปอีกรอบตรงนี้นี่เปิดเก็บคิวไม่ได้แล้วถึงได้แต่ทางของเมอร์คิวรีปาระเบิดเปิดน้องไซเนอร์ไอ้ปาระเบิดเปิดเก็บคิวทางด้านของคอสมอสไปในส่วนของโอ้โหวาลาเกมมิ่งเองทางของพิกเซลยิงเปิดใส่ทางของฟินิกไปอีกรอบหนึ่งพิกเซลวิ่งมาปาดนาทีนี้โดน2ปืนกระหน่ำใส่และเรียบร้อยถ้าโดนล่างเก็บคิวจากเกมไปวีแบนดี้ตรงนี้เหลือทางด้านของมิเลเคิลยิงเปิดใส่ของชาวกล้วยไปไม่โดนสักทีชาวกล้วยบอกยิงมันโดนๆหน่อยลูซิเฟอร์ตรงนี้เอียงคอรออะไรอยู่ฮะเอียงคอรออยู่ทางด้านของนูหนุ่ยฮะนูหนุ่ยวิ่งมานาทีนี้โดนเปิดน็อกฟรีสปอร์ตแล้วฮะของลูซิเฟอร์พยายามลากเก็บคิวไปแต่ยังไม่ได้คิวตรงนี้มีลาเคอร์วิ่งเข้ามาในตึกเช่นกันแต่ยังหาไม่เจอเลยเพียงไม่มีแล้วของลูซิเฟอร์โดนทางด้านของ เหลือเจ้าโซเฟียนะวิ่งมาเปิดน็อกสวนกลับไปนาทีนี้และเรียบร้อยฮะเป็นทางด้านของฟีนิกซ์ตรงนี้เก็บคิวของวีแบนดี้ออกจากเกมหมดตี้กันไป และตรงนี้ฮะด้านหน้าเป็นของแคนนาบิสนั่นเองและตรงนี้ของร็อกลีเปิดน็อกกลับไปจนได้นั่นเองในส่วนของแคนนาบิส คานาบิสน็อกหนึ่งเจ้าของแจ็คกี้นะตรงนี้ เอาไม่ซออีสปอร์ตรู้เข้ามาตีชิดไปแต่ยังเปิดเก็บคิวใครไม่ได้ฮะแต่คนยิงไกลยิงได้ซะอย่างนั้นแล้วของสมุทรครับ steal kill ไปเฉยเลยทำให้ได้ของเอ็มเอาไม่ซออีสปอร์ตรู้ยังไม่ได้คิวตรงนี้แล้วของไนท์ทูไอ้ไนท์วันไประเบิดเปิดน้องของโซคิวไป จะตามไปเก็บงานของแคนนาบิสได้หรือเปล่าแคนนาบิสเหลือกันแค่2คนแล้วน้องวีวีวิ่งเข้ามานะทีนี้น้องจอมวิกลาเก็บคิวจากเกมไปแล้วเหลือนิวจินให้คนสุดท้ายเจอน้องแคนนาบิสตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะทางด้านของ Amazon Esport Room ก็เก็บคิวทางด้านของแคนนาบิสออกจากเกมหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสปีดวันยิงเปิดน้องใส่ทางด้านของ Different Team กันไปฮะตรงนี้ Different Team นะคะก็เหลือแค่ทางด้านของเอคนสุดท้ายเลยเหมือนระเบิดจะเปิดลอยขึ้นมาจากทางด้านของสปีดวันหรือเปล่า ถ้าปาระเบิดชิงแบบเป๊ะๆก็คือตุ่ม เป๊ะจริงๆด้วยฮะเตอร์กับเลือดไม่ถึงครึ่งหลอดครับตรงนี้แล้วดอกถอดใส่หน้ากันแล้วเป็นคิมิโมโตะใส่หน้ากันไปแล้วของเรียกคาตามิเหลือน้องมาวลิกคนเดียวแล้วนั่นเองครับบูโซนไล่มาติดๆแล้วน้องไผ่นะฮะไผ่เทพซ่าน่ารักตรงนี้ก็ออกจากเกมที่เรียบร้อยจะให้น้องไม่ซ้อมพร้อมโยน โอ้โหวงไม่รักจริงๆฮะเขาคนนี้และน้องเอเลี่ยนคาตามิยิงเปิดใส่เจ้าของลูกกระจอกที่ขนุนไปกันไปนั่นเอง ที่11ตรงนี้เหลือนะสวยแค่คนเดียวแล้วเท่านั้นเองนะตรงนี้ นะสวยจากทางด้านของ Lady First แล้วจูออนจากของคอเจเปิดประตูจากเอกกลับมานะตรงนี้ก็ถอดใส่ไปเปิดน็อกเอ้าแม็กเดียวเก็บ2ฮะตรงนี้และไม่รอช้าฮะโอ้โห และก็ของคอเจต้องของฟินเนียตรงนี้ระเบิดขวดไปเกือบแตก โอ้โห ฟินเนียสน็อกไปอีกหนึ่งแล้วน้องวีนอมยิงเปิดน็อกใส่น้องวีแบนดี้กันไปน็อกไปอีกหนึ่งแล้วลาเก็บคิวออกจากเกมทันที วีแบนดี้พร้อมเล่นกันแค่2คนจะดงพิกเซลนะและ มิราเคิลไอ้พิกเซลกับลูซิเฟอร์ครับตรงนี้และดึงยาขึ้นมาเสร็จตรงนี้น้องวีนอมเปิดน็อกสวนกลับไปครั้งนี้ล่างเก็บที่น้องพิกเซลจะเกมไป เหลือทางด้านของลูซิเฟอร์คนเดียวแล้วนั่นเองตรงนี้วิ่งมากะไล่ยิงให้น้องวีนอมดึงยาขึ้นมายังไม่เสร็จตรงนี้เปิดสวนกลับไปแล้วเรียบร้อยฮะ เป็นฟีนิกซ์ครับตรงนี้เก็บคิวน้องวีแบนนี่ออกจากเกมหมดตีเป็นที่เรียบร้อย จากเอ็กโอเวอร์นะคะเหลือกันอยู่2คนจะน้องจีเซอร์แล้วก็เฟรมวิ่งเข้ามาด้านหน้าไปทางด้านของไม่ซ้อมพร้อมโยน ไม่ซ้อมพร้อมโยนอยู่เหมือนไม่อยู่ฮะตรงนี้อยู่เงียบมากฮะ4คนเขาอยู่โคตรเงียบฮะโอ้โหดักมุมบ้านคนละมุมเหมือนไม่มีตัวตนแบบนี้บอกเลยนะ jump scare แล้วหนึ่งตรงนี้ได้ยินเสียงเดินหรือยังฮะจีเซอร์วิ่งเข้าไปด้านหน้าเป็นด้านของมิลกี้กระโดดเรียกแล้วฮะกระโดดเรียกแล้วกระโดดเรียกอีกนะตรงนี้ รอซื้อ แล้ววิ่งเข้ามาตรงนี้มิลกี้โดนเปิดน็อกไปอะไรเรียบร้อยชักเอ็กโอเวอร์ jump scare เป็นที่เรียบร้อยไม่มีใครน็อกด้วยนะล่าสุดเจ็บเฉยๆเป็นน้องของไม่ซ้อมพร้อมโยนตรงนี้เก็บคิวให้น้องชายเอเวอร์ออกจากเกมหมดตีกันไปด้วยความรวดเร็วถือว่าแผนได้สำเร็จอยู่นะ แล้วก็โพชินกิเกมนี้ไม่เงียบแล้วอย่างแน่นอนฮะลงชนกันหลายตี้เลยทีเดียว3ตี้ตรงนี้จะน้องก็ข้อ TS นะฮะอเมซอนอีสปอร์ตตูมนะตรงนี้และทางด้านของไนท์วันโดนเปิดน็อกสวนกลับมาก่อนนั่นเองและน้องสมุทคาร์ฟนะที่ลงที่หน้าของ โพชินกิเช่นกัน <coughs> อเมซอนอีสปอร์ตรูมได้คิวจากทางด้านของสมูทคาร์ฟกันไปนะตรงนี้แล้วน้องอเมซอนอีสปอร์ตรูมเสียคิวให้กับกอเชเช่นกันสมุทคาร์ฟจากมันเดย์เปิดน้องสนอไบเกอร์ชีเอสไปตรงนี้เหลือน้องล็อกลี่กันนะของจอมวิเท่านั้นที่พร้อมเล่นและน้องล็อกลี่สเปซสวนกลับไปไม่โดนแม้แต่นัดเดียว อเมซอนสปอร์ตรูมเหลือกันแค่2คนตรงนี้จะต้องจอมวิกแล้วก็ล็อกลีนั่นเอง วิ่งฉีกออกมาต้องระวังตรงนี้เหมือนจะเจอจะกับข้างหน้าของกอคอชีเอส อุ้ย ตรงนี้ฮะหน้าของอเมซอนโดนยิงไล่หลังมาจากของสมุทรคำนั่นเองท่านของอินฟินิตี้ดีเอ็ดปะ ยิงกดเปิดน้องของสปีดวันจากของพีพีนายกันไปฮะช็อตนี้จอมวิกมาเจอฮะหน้าของกอคอที่ทางของฟีเนียสนั่นเองปาระเบิดเปิดลงไปฮะฟีเนียตรงนี้บอกว่าระเบิดมาปาระเบิดเปิดมาไม่โดนฟีเนียเต็มขึ้นชาร์จใส่ด้านของอเมซอนอีสปอร์ตรูมที กอดวีไฟเปิดน้องของฟีนิกซ์ไปนั่นเองเจ้าน้องโซเฟียล่าเก็บคิวเกมที่เรียบร้อยในส่วนของเจ้าตัน ฟีเนียสตรงนี้เข้ามาเหมือนจะชาร์จแล้วก็วิ่งล่อซื้อออกไปด้านนอกค่ะตรงนี้ และวิ่งขึ้นมาแล้วกดเก็บคิวฟรีไปละเรียบร้อยฮะก็ข้อเชสเก็บคิวสุดท้ายจากทางด้านของอเมซอนอีสปอร์ตลูอาจจะเกมหมดตีเป็นตีแรกนั่นเอง อุ้ยสมมุติค่ะปาระเบิดเปิดทางไทยใส่หน้าของก็ข้อเชสกันไปสปีดวันยิงเปิดน้องใส่หน้าของฟินิตี้ดีเอกันไปฮะตรงนี้ ยังออกจากโพไม่ได้อะตรงนี้และน้องสมุทรครับยังคงยิงกดไฟใส่หน้าของกอคอเชสกันอย่างต่อเนื่องทั้งน้องฟอสเตอร์ตรงนี้มาเจอไหมน้องจูออนยิงเปิดสวนกลับมาและโดนเปิดน็อกสวนกลับไปไปที่เรียบร้อย สมุทรครับเจ็บหนักและน้องฟีเนียโดนเปิดน็อกไปหรือฟอสเตอร์คนเดียวจากน้องกอคอเชสแล้วเท่านั้นเอง ข้างตรงนี้ฟอสเตอร์วิ่งมาด้านหน้าไปน้องนิวทูตรงนี้ยิงเปิดสวนกลับไปก่อนแล้วโดนเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อย นิวทูเหลือเลือดแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะตรงนี้ เป็นทางด้านของสมุทรครับเก็บคิวหนังก็ของคอเจเอลจะเกมหมดตีไปที่เรียบร้อยสี่ทีมสุดท้ายในวงเฟสที่ 7 แล้วนะคะวัดดอนแก๊งเหลือกันแค่2คนตรงนี้และทางด้านของ MFG ฮะได้คิวจากทางด้านของคิวบอยไป ไม่ซ้อมพร้อมโยนเหลือทูแท็บคนสุดท้ายยังต้องเข้า safe zone กันต่อไป MFG วิ่งค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวตรงนี้อาจจะได้มุมยิงฟรี เรียบร้อยฮะน็อกไป1ฮะตรงนี้ MFG โดนยิงสกิดมาจากน้องโอ้โหว่าไลเกมมิ่งไปอยู่รอบนึงฮะทำให้ทางด้านของ MFG ออกจากเกมหมดตีไปที่เรียบร้อย เหลือ 3 2 1ฮะตรงนี้จากทางด้านของวัดดอนแก๊งฮะและก็ทางด้านของไม่ซ้อมพร้อมโยนและทางด้านของโอ้โหไลเกมมิ่งนั่นเอง วัดดอนแก๊งตรงนี้เห็นทางด้านของทูแท็บแล้วยิงฟรีสปอร์ตเก็บคิวสุดท้ายไป